สวัสดีครับ พบกับช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้ช่างเอ๋จะพามาดู บ้านพลังงาน นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ บริเวณหลังคานะครับ เป็นแผ่น โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับ จำนวนนะครับ สิบเก้า แผ่นนะครับ เอฟ ซี สิบเก้า แผ่น นะครับ ซึ่งคิดแล้วก็อยู่ประมาณหมื่นวัตต์นะครับ เขาจะมีอยู่สองระบบนะครับที่บ้านหลังนี้นะครับ เป็นระบบ hybrid off grid นะครับ ก็คือไฮบริดก็คือมีสามแหล่งจ่ายนะครับ การไฟฟ้าแบตเตอรี่ แล้วก็พลังงานจากแสงแดดนะครับ แล้วก็จะมี ระบบ on grid นะครับ ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ หกพัน วัตต์ นะครับ เป็น on grid เชื่อมต่อกับการไฟฟ้านะครับ ซึ่งขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ เพราะอะไรถึง ต้องติดทั้งสองระบบนะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า บ้านหลังนี้เขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ จะมาบอกข้อแตกต่างของ ระบบ hybrid off grid นะครับ กับระบบ on grid มันต่างกันอย่างไรนะครับค่าใช้จ่ายมันต่างกันอย่างไรนะครับ คุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่านะครับ เราจะพาเพื่อนๆมา รับชมนะครับ ในบ้านพลังงาน โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามมาดูเลยครับ ครับผมนี่คือบริเวณในบ้านนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วน ส่วนแรกนะครับคือส่วนของ Inverter Hybrid Off Grid นะครับ ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับจะใช้ เปิดไฟในบ้านนะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งแอร์นะครับ แอร์นี้สามารถเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าแดดมีนี่เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นทีวีพัดลมนะครับ หลอดไฟนี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หลอดเลยนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ต่างๆแทนแก๊สนะครับ แทนแก๊สนะครับเราไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำจาก ประปาหมู่บ้านหรือประปาส่วนภูมิภาคครับ จะมีบ่อนะครับ ซึ่งซึ่งเอเนี่ยได้เสนอคลิปไว้แล้วครับ ตัดน้ำตัดไฟตัดแก๊ส ที่เหลือก็คือตัดน้ำมันนะครับ วันนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็ จะมา ตัดน้ำมันอีกทีนะครับ คือทั้งหมดก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจจะ อาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะทำไมถึงเอถึงพูดอย่างนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนตัว Hybrid Off Grid นะครับ เราจะสามารถใช้ ชาร์จรถนะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าอย่างนี้ได้นะครับ รถไฟฟ้าพวกสามล้อไฟฟ้าสี่ล้อไฟฟ้า หรือเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถชาร์จได้ ในส่วนของ ชุด Hybrid Off Grid ห้าจุด ห้า เค นะครับ นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ แต่จริงๆนะครับรถที่ บ้านหลังนี้นะครับที่สั่งมานะครับเป็นรถ เอ็ม จี อี พี นะครับ เอ็ม จี อี พี ขนาดการชาร์จอยู่ที่ เจ็ดพัน วัตต์นะครับ คือบอร์ด charger อยู่ที่ เจ็ดพัน วัตต์นะครับ กระแสก็จะลดลงตาม ตามความจุของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ใกล้จะเต็มกระแส การชาร์จของแบตเตอรี่ก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บ้าน หลังนี้นะครับ ก็คือออกแบบมาสำหรับแค่ หกพัน วัตต์ก็พอแล้วนะครับ เสียค่าไฟฟ้านี่ถ้าการชาร์จก็คงมันจะไม่เยอะนะครับ เป็นหลักสตังค์นะครับเป็นหลักสตังค์ ถ้าเทียบเป็นเดือนเนี่ยประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเน้นชาร์จ ตอนกลางวันนะครับ เอฟ ซี ตอนกลางวัน เราจะชาร์จ รถไฟฟ้านะครับ ขนาด ตั้งแต่ สามโมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี้ได้เลยสบายนะครับ ก็เต็มนะครับหลังจากนั้นนะครับ ถ้าวันธรรมดานะครับ เราก็จะชาร์จ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้เปิดแอร์ตอนกลางวันนะครับ เปิดแอร์กลางวันนี่ หมื่นแปด บี ที ยู เนี่ยได้ สองสาม เครื่องเลยนะครับ เอฟ ซี โดยที่เราไม่ได้เสียค่าไฟฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ สามารถ capacity เขาอยู่ที่ หกพัน วัตต์นะครับ สามารถจ่ายโหลดได้ ต่อเนื่อง หกพัน วัตต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะยังไงนะครับ เพราะว่าเขา ทำงานร่วมกับการไฟฟ้านะครับ คือผลิตได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อผลิตเท่าไหร่ ก็จ่ายเท่านั้นนะครับ สมมติว่า ถ้าผลิตเกินนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีระบบกันย้อนนะครับ หรือ Zero Output นะครับ ก็คือกันย้อนไม่ให้ ไฟไหลย้อนคืนไปการไฟฟ้าได้นะครับ นี่ข้อดีของของตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเซตค่าผ่านแอปพลิเคชัน ผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ จะให้กันย้อน ย้อนกลับหรือว่าจะให้ ไม่ย้อนก็ได้นะครับ แล้วก็เซตค่า การเปิดปิดผ่าน พวกแอปพลิเคชันนะครับของ อินเวอร์เตอร์ตัว ยี่ห้อมัดตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ แล้วก็ดูค่าต่างๆ การผลิตไฟในตัวได้นะครับตัวนี้จะคนละส่วนกับระบบ Hybrid Off Grid นะครับตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะครับพูดง่ายๆนะครับ ส่วน Hybrid Off Grid นี่จะเน้นเฉพาะ ตอนกลางคืนนะครับกลางคืนก็จะใช้จากโซลาร์เซลล์จากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เดี๋ยว การชาร์จรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวช่างเอจะมาอัปเดตเป็น อี พี สอง ให้ เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ว่าเขา ทำกันอย่างไรนะครับในที่นี้ทดลองชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ขนาด สี่เอ้ยขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณเวลาการชาร์จก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เต็มนะครับจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ ชาร์จด้วยทดสอบนะครับ หลังจากการติดตั้งเสร็จเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ได้ทดสอบการชาร์จนะครับ การใช้งานเป็นวันแรกนะครับ นะครับ ในส่วนของนี้ส่วนของรายละเอียดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะบอกวิธีการต่อนะครับ ตัวนี้นะครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับรวมทั้งแผงนะครับ สำหรับใครที่สนใจ จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามานะครับ ใช้ตัวนี้จอบตอบโจทย์มากเลยนะครับสำหรับ ประหยัดค่าไฟนะครับ ตอนกลางวันนะครับ กลางวันเท่านั้นนะครับส่วนตอนกลางคืนนะครับ เราจะใช้ off grid นะครับ หรือใครจะ modify นะครับ ตอนกลางวันเราก็ชาร์จเก็บลงแบตก็ได้นะครับ หรือเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน ได้นะครับสลับการทำงานได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็จะ มานำเสนออีกทีนะครับ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับข้อแตกต่าง ของ on grid กับ hybrid off grid นะครับ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ใครที่เห็นมีประโยชน์นะครับ อยากจะทำตามนะครับ ก็จะมาสอบถามได้นะครับ ส่วนราคานะครับ ถ้าเป็นตัว on grid ห้าจุดห้า เค นะครับ มีแบตเตอรี่ลิเธียม สองร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หมายถึงว่าเราลงมือทำเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราลงมือทำเองก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ สำหรับ on grid หก กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่แบตเตอรี่กับเครื่องนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ